สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูต้นไม้ ต้นจันทโคลบนะครับ ใบเขาออกจะเป็น ออกด่างเหลือง ตอนอ่อนๆอาจจะเป็นสีขาวนะครับ ด่างสีขาวด่างสวยงาม เขาเรียกว่าต้นจันทโคลบ ต้นไม้สวยงามมาก ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ครับ อย่างหนึ่งครับด่างขาว ก็ไม่ทราบชื่อหรอกครับว่าเป็นดอกอะไรเพราะว่า เห็นก็ ซื้อมาเอามาปลูกนะครับ ไม่ได้ถามเขา เป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งกันด่างขาวสวยงาม เอฟซีลองดูดิครับ สวยงามมากครับด่างขาวแต่แมลงมันกินหมดครับ แมลงตอนกลางคืน รู้แมลงอะไรมากินใบหมดนะครับ นะครับ น้องก็อาจจะด่างขาวๆด่างสวยแต่ใบเขา ไม่โดนแมลงกินนี่ สวยงามมากครับ กล้วยด่างครับ เป็นกล้วยป่านะครับด่าง ด่างแท้ครับ ด่างเหลือง ด่างเหลืองสวยงามครับ ฝนตกใส่ใบมันฉีกหมดเลยครับ ใบน้องก็จะสวยงามมาก ครับ ปลูกง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ใบเขียวสวยมันแวบเลยครับ ต้น เขาเรียกว่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าชื่ออะไร เพราะผมไม่ค่อยเก่งต้นไม้ ชอบเอามาปลูก ใบเขาจะเขียวงาม มันแวบเลยครับ งามมาก เขียวสวยงาม นี่พญาจงอางด่างครับ ด่างสวยเหมือนกัน อีกต้นหนึ่งครับ ด่าง กล้วยด่างครับเป็นกล้วยตานีครับ ลูกเขา กับแม่เขาอยู่นู่นครับ อยู่ข้างบนด่างอยู่ข้างบน ใบด่าง ด่างสวยครับ อันนี้กล้วย ด่างเหมือนกันครับ กล้วยไข่ด่าง ด่าง ใบด่างแท้เลยครับ ออกมาแล้วกำลังด่าง ใบฉีกหมดครับ หน่อเล็กๆกล้วยด่างครับ แต่จะรู้จะด่างหรือเปล่าไม่ด่างลูกอาจจะไม่ด่าง อีกชนิดหนึ่งครับ ด่างแวบสวยงาม เขียวเลยครับ ด่างขาวครับ ครับ อยากให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับว่าสวยงามแค่ไหน ครับ สีด่างสวย ครับผม ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ